สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับกับคุณครูสาวิตรี นักเรียนทราบไหมคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับนั้น มีหลักการเปรียบเทียบอยู่สองแบบ ได้แก่ หนึ่ง การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน สอง การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน เรามาเรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนนับจำนวนแรกกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนพิจารณาสองจำนวนนะคะ จำนวนนับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม และ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า นักเรียนสังเกตไหมคะว่าจำนวนนับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม เป็นจำนวนที่มีหกหลัก และ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า เป็นจำนวนที่มีเจ็ดหลัก นักเรียนจะเห็นว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนหลักน้อยกว่า สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า ดังนั้น สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม น้อยกว่า สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า หรือ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า มากกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน นักเรียนพิจารณาจำนวนนับสองจำนวนนี้ไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ จำนวนนับ สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก และ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องจาก สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก เป็นจำนวนที่มีเจ็ดหลัก และ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นจำนวนที่มีหกหลัก นักเรียนจะเห็นว่า สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก มีจำนวนหลักมากกว่า เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้น สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก มากกว่า เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้อยกว่า สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก ตัวอย่างทั้งสองข้อนี้ คือการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน มีหลักการสังเกตง่ายๆนะคะนักเรียน คือจำนวนนับที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจะมีค่าน้อยกว่า จำนวนนับที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า เมื่อนักเรียนเข้าใจการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ต่อไปเรามาเรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ คุณครูมีตัวอย่างจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน เรามาเปรียบเทียบพร้อมกันนะคะ เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า และ หกล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสาม นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าจำนวนนับสองจำนวนนี้มีหลักเท่ากัน ซึ่งมีวิธีการเปรียบเทียบได้ง่ายๆนะคะนักเรียน นั่นก็คือ ให้เราเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของแต่ละจำนวน นักเรียนจะเห็นว่าเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของ เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คือเลขเก้า เก้าในหลักล้านมีค่า เก้า ล้าน ส่วนเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของ หกล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสาม คือเลขหก หกในหลักล้านมีค่า หก ล้าน จะเห็นว่า เก้า มากกว่า หก ดังนั้น เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า มากกว่า หกล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสาม หรือ หกล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสาม น้อยกว่า เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างต่อมา จำนวนนับ ยี่สิบแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กับจำนวนนับ ยี่สิบแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จำนวนนับสองจำนวนนี้มีหลักเท่ากัน คือ แปด หลัก ให้เปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดของแต่ละจำนวน พบว่าเป็นเลขสองเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป พบว่าเป็นเลขแปดเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป พบว่าเป็นเลขสามเหมือนกัน จึงเปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ถัดไป พบว่าเป็นเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง เจ็ดมากกว่าหนึ่ง เจ็ดในหลักหมื่นมีค่าเจ็ดหมื่น หนึ่งในหลักหมื่นมีค่าหนึ่งหมื่น ดังนั้น ยี่สิบแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือ ยี่สิบแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง น้อยกว่า ยี่สิบแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นักเรียนคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนั้น มีข้อสังเกตง่ายๆคือ ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดก่อน ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่า ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลักด้วยวิธีเดียวกันนะคะ สรุปการเปรียบเทียบจำนวนนับ ให้เปรียบเทียบจำนวนหลักก่อน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่า หรือจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจะน้อยกว่า ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักทางซ้ายมือสุดก่อน ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดไป ทางขวาทีละหลักด้วยวิธีเดียวกันนะคะนักเรียน เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียน คุณครูจะส่งใบงานไปในไลน์กลุ่มห้องให้นักเรียนทำ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูมาทางไลน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ